เนี่ย เจอแต่แบบเนี้ยทุกวันเลย เจอแต่แบบนี้ทุกวัน หลังไมค์มาดูได้เลย เจ๊ปล่อยไหมคะ แล้วปล่อยแบบไหนคะ เนี่ยคือคำถามที่โอเจอบ่อยมาก ไม่ว่าโอจะทำคลิปแบบไหนก็ตามนะคะ วันนี้โอก็ขอตอบน้องคนนี้นะคะ น้องอาจจะไปเจอกลุ่มมิจฉาชีพที่เอารูปภาพโอไปแอบอ้าง ที่เป็นหน้าตาสารรูปแบบนี้ไปอยู่ในช่องปล่อยเงินกู้ ต้องบอกก่อนนะคะคุณน้องขา พี่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายบ้านที่ดินทั่วประเทศ หรือว่าเป็นนักรีวิว ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ พี่ไม่ได้ทำอาชีพปล่อยเงินกู้ พี่ไม่ได้เป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ สิ่งที่น้องไปเห็นมาตามช่องทางต่างๆ ที่ปล่อยเงินกู้ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊พร เจ๊ถา ถาปณี เจ๊ปานี เจ๊อะไรก็แล้วแต่เยอะมาก รวมถึงใช้ชื่อเจ๊โอ มาดามโอ คุณโอ ลงท้ายด้วยปล่อยเงินกู้ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ตัวจริงเสียงจริง ไม่ได้ทำอาชีพนี้ และเกิดมาชาตินี้ไม่เคยคิดที่จะทำอาชีพปล่อยเงินกู้ อย่าถามว่าปล่อยแบบไหน เพราะว่าไม่มีอยู่แล้วนะคะ เงินไม่มีที่จะปล่อยกู้ให้กับใครนะคะ ถึงจะมีก็ไม่ปล่อย ไม่ทำอาชีพนี้ ไม่กินดอกเบี้ยของใครอย่างแน่นอน แล้วก็ 100% สิ่งที่ทุกท่านไปเจอ นั่นคือมิจฉาชีพ วันนี้ขอเตือนให้ทุกคนนะคะ รับทราบพร้อมๆกัน ตัวจริงเสียงจริงมาดามโอ ซื้อขายที่ดินทั่วประเทศ มาดามโอ พันล้าน สามารถไปดูตามสื่อต่างๆได้ ขายเพียงบ้านที่ดินเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับปล่อยเงินกู้แต่อย่างใดนะคะ การกระทำใดๆที่ทุกคนโดนหลอก หรือว่ามิจฉาชีพหลอกเอาเงินไป ตัวโอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งไว้ให้ทราบ ใครมาพบมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ อย่างน้อยๆไม่ทำให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ลูกหลานเหลนโหลนของเราเนี่ยเป็นเหยื่อให้กับกลุ่มมิจฉาชีพปล่อยเงินกู้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ คุณน้องขารู้แล้วนะว่าพี่ไม่ได้ปล่อยแบบไหนทั้งนั้นนะคะ พี่ไม่ใช่เจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ พี่ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆ คุ้นหูของทุกๆคนคือเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นเองค่ะ